สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญกฐินร่วมกัน มีเวลาถึงปีหน้านะคะ ก็กิฟก็เป็นเจ้าภาพแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันสนับสนุนนะคะ มีน้องพิมพ์ มีพี่เคส แล้วก็มีคุณเหมียวจากร้านชุมเลเวอร์ มีตุ๊กนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพร่วมกัน วิดีโอนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญร่วมกัน จะได้เจริญรุ่งเรืองด้วยกันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เราจะได้สนับสนุนพระพุทธศาสนา แล้วก็อย่างน้อยการเป็นผู้ให้แล้วก็มีความสุขทางใจ แล้วก็ความสุขนี้ก็คือแบ่งเบาไปกระจายไปทั่วๆ เพื่อนๆพี่น้องทั้งหลายนะคะ ทุกคนก็คือขอให้มารวบรวมทำบุญด้วยกัน ถึงไม่ทำกับกิฟก็คือทำกับที่วัดนะคะ ตั้งใจไว้แล้วว่ากฐินปีหน้าขอให้เป็นปีที่สมบูรณ์ที่สุดเลย เพราะว่าอยากได้คนรุ่นใหม่เพื่อนๆมาสนับสนุนที่วัดด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ กิฟต์นะคะ เป็น realtor ทุกคนก็รู้จักเอ่อใน ดี ซี Maryland Virginia แล้วก็ได้ตำแหน่ง Missus ดี ซี America สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีนี้ได้มีโอกาสมาร่วมช่วยร่วมงานกฐินกับพี่ตู้ ซึ่งเป็นประธานของปีนี้ พี่ตู้ยินดีมากเลยค่ะ
พี่ตู้ณรงค์
ณรงค์ค่ะ คุณณรงค์กับครอบครัวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
การจนา น้องคณา
แนะนำน้องคณา
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะก็ทุกคนก็มีความสุขนะคะในการทำบุญร่วมกัน โดยเฉพาะวัดของเรานะคะ ที่วัดญาณรังสีเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าหลักฐานให้ศาสนาพุทธที่คนไทยที่อยู่ในดีซีเนี่ยมาร่วมกัน พี่ตู้คะเอ่อมีคำแนะนำยังไงบ้างคะที่จะช่วยชวนคนมาร่วมกันกับพวกเราเนี่ย เพราะว่าพี่ตู้สำเร็จเลยปีนี้ <laughs>
อืมคำแนะนำมีแต่ว่าต้องทำ
ใช่
เพราะว่าฟังอย่างเดียวมันไม่สำเร็จประโยชน์
ค่ะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำอย่างบางท่านอาจจะไม่ว่างมาส่งใจมา
ค่ะ
ใจเราถึงใจเราถึงวัดแต่วัดต้องการความช่วยเหลือจากท่าน
ใช่ เพราะว่าวัดก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเราต้องสนับสนุนศาสนาของเรานะคะ อย่างพวกคุณพี่อยู่ที่วัดประจำอ่า
เป็นมาแล้วค่ะ
เป็นมาแล้วนี่ทุกคนอยู่นี้ก็เป็นจบหมด
สิบสิบปี
โอ้
แล้ว คุณยันยงก็ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ปีที่แล้วค่ะ
อ่าค่ะ
ได้บุญแล้วบุญใหญ่แล้วค่ะได้บุญใหญ่แล้ว
ได้บุญปลื้มมากเลย ค่ะ ก็ทุกคนจะได้ร่วมกันนะคะ ขอสนับสนุนทุกคนช่วยเหลือวัดของเรา แล้วก็ปีหน้านะคะ กิฟจะเป็นประธาน เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ช่วยกันทำบุญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้เราก็ขอแห่กับคุณพี่ไปก่อน
มหากุศลค่ะบุญ มหากุศลอันยิ่งใหญ่เลย
ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ สาธ
เดี๋ยว
ุ
สาธุสาธุ
ค่ะ กิฟกับคุณนิพันธ์นะคะ คุณนิพันธ์นี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย กิฟมาวัดทีไรก็เจอคุณนิพันธ์กับครอบครัวที่วัดนะคะ แล้วก็วันนี้คุณนิพันธ์จะให้คำธรรมะนิดหน่อย เกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงต้องทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็กฐินสำคัญยังไง ศาสนาพุทธนี่ดียังไงคะคุณนิพันธ์
ค่ะ ศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้าสอนทุกข์และการดับทุกข์ สอนทานศีลภาวนา เพื่อจะให้พ้นทุกข์ก็ต้องมีทาน มีศีลศีลห้าภาวนาคือนั่งสมาธิ ทานศีลภาวนาเพื่อเตรียมตัวออกไปจากโลกนี้คือพูดง่ายๆค่ะ นิพพานเหมือนที่พระพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ทาน ทาน กฐิน ปีหน้าคุณกิฟต์จะเป็นกฐินพระราชทานค่ะ กฐินพระราชทานเป็นมหากุศลเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ คุณกิฟต์ก็ช่วยวัดญาณมาหลายครั้งมาหลายนั้นมาช่วยกันนะคะ เพราะว่าปัจจัยจะได้บำรุงวัดญาณนะคะ วัดญาณตอนนี้ก็มีศาสนิกชนมากมาย แต่เราต้องการตึกเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณกิฟต์ก็ปฏิบัติธรรมมีทานศีลภาวนาอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่งสมาธิด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องการที่ขอเชิญทุกท่านนะมาร่วมด้วยนะคะ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าท่านสอนการสอนของท่านคือทุกข์ทำงานแล้วก็ออกจากทุกข์ก็คือไม่ให้ทุกข์ก็คือเดินตามมรรคมีองค์แปดมีทานศีลภาวนาคุณกิฟต์ก็ปฏิบัติมาได้ตลอดนะคะ ปีหน้าขอเชิญนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณนิพันธ์ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ เรามีโอกาสตั้งหนึ่งปี เพื่อที่จะสร้างบุญใหญ่กฐินของเรานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้กิฟมากับน้องๆพี่ๆอุ้ยน่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะ
ทุกคนนี่เห็นมาที่วัดกันประจำเลยใช่ไหมลูก
ใช่
น่ะเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีของคนพุทธแล้วก็น้องก็ช่วยเหลือวัดเยอะมากโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ
ค่ะวันนี้ก็ทำเอ่ออาหารมาลงทานด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อลงทานมาถวายถึงป่กติปกติกิฟอะถึงไม่ได้มากิฟก็เห็นคิตตี้นะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยพาลูกเข้าวัดรำแล้วก็
ใช มาเรียนใช่เล่นดนตรีบ้างค่ะ
ทำบุญ ค่ะเป็นคนรุ่นใหม่ที่หาไม่ค่อยได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะว่าเราต้องนับถือศาสนาพุทธแล้วก็เราต้องส่งเสริมศาสนาพุทธวันนี้ก็ยินดีกับน้องพิมพ์ด้วยว่าน้องพิมพ์ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะเป็นประธานร่วมกับพี่กิฟปีหน้า
ค่ะ อนุโมทนา
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็เอ่อปีหน้ายังไงก็ขอช่วยเอ่อทุกๆคนร่วมกันทำบุญด้วยนะคะเอ่อส่วนหนึ่งของพิมพ์ก็ทำงานที่เอ่อบริษัทลาฟาเยตนะคะ
อืม
at ที่คาร์สเบิร์กค่ะยังไงก็ส่วนหนึ่งของการขายรายได้ที่นั่นนะคะก็จะมาก็จะนำมาช่วยในการร่วมทำบุญกับกฐินครั้งนี้ด้วยค่ะขอเชิญขอเชิญทุกๆคนนะคะร่วมทำบุญ together ค่ะ
ขอบคุณมากเลยน้องพิมพ์ ค่ะ ร่วมกันนะคะ ปีหน้าเรายังมีเวลาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Remember to like, subscribe, or comment on my channel. If you like to see what next on our community, follow me on the next video.